มินิดนะคะ อันนี้คือหายหน้าหายตาไปนานมากยังจำกันได้อยู่ไหมแต่คิดว่าหลายคนน่าจะมีคำถามแล้วก็คำพูดที่จะพูดกันในคอมเมนต์แน่นอนว่า ใช่พี่จัดเหรอ พี่จัดเปลี่ยนไป <laughs> เปลี่ยนไปมากนะคะ เปลี่ยนไปหลายอย่างนะคะ วันนี้เราก็กลับมากับคลิป YouTube ของเราแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้ลงคลิปนานมากนะคะ เพราะว่าอย่างที่หลาย ๆ คนทราบเนาะปีที่แล้วนะคะจัดก็เพิ่งมีลูกนะคะ คนแรกแล้วก็ปีนี้ก็เพิ่งจะตั้งครรภ์ตอนนี้สี่เดือนแล้วนะทุกคน <laughs> ตอนนี้สี่เดือนแล้วแต่ว่าพอจะมานั่งเล่นเกมไหวอยู่นะคะ ช่วงนี้มีอารมณ์แบบอยากมาเล่น Freefire ก็เลยว่าจะมาทำคลิป Freefire ลงนะคะ วันนี้นะคะก็จะอยู่ในช่วงประจำของเราเลยนะคะ ของช่องเราก็คือช่วงของมันต้องมี วันนี้นะคะจะเป็นของอะไรนั้นมีกิจกรรมจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่ามีทั้งกิจกรรมที่เสียตังค์นะคะ กิจกรรมรายเดือนแล้วก็กิจกรรมฟรี เดี๋ยวมาดูนะคะว่ากิจกรรมที่จัดจะไปเล่นในวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นในคอมด้วยทุกคนแบบวันนี้ตื่นเต้นมากไม่รู้ว่าจะเล่นได้ไหมอ่ะเดี๋ยวลองไปดูละกันว่าฝีมือยังพอได้ไหมทุกคนก็ลองติลองคอมเมนต์ดูละกันนะ เออโอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เข้าไปรับชมคลิปนี้กันเลยค่ะ ก่อนเอ้าวันนี้มันเดือนเดือนพฤศจิกาใช่ไหมของที่เข้ามาอย่างแรกเลยนะคะ ทุกๆต้นเดือนก็คือ ก็คืออะไรเอ่ยตอบจะได้ไหม <laughs> Booyah Pass ถูกต้องเก่งมากนี่คือแบบคนเล่น Freefire ที่แท้ true Booyah Pass ค่ะ Booyah Pass รอบนี้เนี่ยมันจะออกเป็นธีมน่ารักนะ ชุดผู้ชายจัดมองว่าน่ารักซึ่งชุดเนี่ยมันจะเป็นเสื้อกางเกงนะคะรองเท้าแล้วก็หัว ซึ่งส่วนที่จัดบอกว่าน่ารักคือส่วนหัว ส่วนหัวนั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดของผู้หญิงนะคะ ชุดผู้หญิงก็น่ารักจะชอบมาก ส่วนหัวน่ารักมาก ส่วนเสื้อเนี่ยเอฟเฟกต์มันเยอะเกินไปส่วนตัวจัดไม่ชอบแต่อาจจะมีคนชอบนะ กางเกงก็น่ารักนะคะ จะเป็นแบบกางเกงขาสั้นนะคะ แล้วก็ใส่เลกกิ้งด้านใน แล้วก็รองเท้าผ้าใบข้อสูงแบบนี้เนาะ Booyah Pass รอบนี้เนี่ยก็จะมีท่าด้วยนะคะ เป็นท่าแบบนี้ อ่ะท่าลูกไฟนะคะ ระเบิดไมโครเวฟเนาะ ใครที่ชอบแบบอุ้ยพ่อหนุ่มพ่อพ่อไมโครเวฟนะคะ ไมโครเวฟระเบิดท่านี้ก็คิดดูเอาเองละกัน แล้วก็มี skin ปืน เอฟ พี สี่สิบ นะคะ ซึ่งบวกแม่นยำสอง บวกความเร็ว reload แต่ลดความเร็วเคลื่อนที่นะคะ เวลาถือก็จะเป็นแบบนี้เนาะ น่ารักนะ skin สวย แต่ใช้ไหมก็ว่ากันอีกทีนึง แล้วก็อันนี้เป็นมีดไมโครเวฟนะคะ แล้วก็จะมีกระเป๋านะ กระเป๋าน่ารักอยู่ อันนี้เป็นระเบิดนะคะ ถามมีคนใช้ไหมคิดว่าคงไม่เพราะมันแหลก skin รถค่ะ เป็นรถ paint นะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์นะ airboard ค่ะ อุ้ย airboard น่ารักอะ airboard น่ารักนะ ธีมรอบนี้มันจะออกเป็นธีมแบบไฟไฟเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะจะซื้อเลยนะคะ ใช้เงินแก้ปัญหานะคะ จะได้เอามารีวิวของ <laughs> เรียบร้อยเดี๋ยวจะกดรับของทั้งหมดก่อนนะคะ ซึ่งเราจะได้ชุดผู้ชายมาก่อน เอ้ย เราจะได้ชุดผู้หญิงมาก่อน มันเป็นเรื่องปกติมากนะ น้องผู้หญิง ในแต่ละเลเวลเราจะได้อะไรบ้าง อาจจะดูเลเวลหนึ่งนี่คือเราจะได้ชุดผู้หญิงเลยนะ ถ้าเราเติมพรีเมียม แล้วก็ airboard จะได้ตอนเลเวลสิบอันนี้ฟรีนะคะ ฟรีได้ทุกคนถ้าเกิดเรามากดรับมาเล่นเนาะ รถค่ะได้ตอนเลเวลยี่สิบ แล้วก็กระเป๋าจะได้ตอนเลเวลสามสิบค่ะ ผ่านมาอีกนิดนึง อ่ะ อันนี้เป็น airboard ได้ตอนเลเวลสี่สิบ แล้วก็เราจะได้ skin ปืนถาวรนะคะ ตอนเลเวลห้าสิบ อันนี้คือเฉพาะพรีเมียมนะ ถ้าไม่พรีเมียมจะได้เป็นแบบเช่านะคะ แล้วก็จะได้หน้าโปรไฟล์นะคะ ตอนเลเวลห้าสิบด้วยเนาะ แล้วก็พอถึงเลเวลหกสิบ อ้าว เราต้องกดมีด ฉะนั้นแล้วเราต้องอัพ น่าต้องอัพอันนี้หกร้อย อ่า อันนี้จะซื้ออัพเลยนะ ถ้าเลเวลหกสิบนะคะ จะได้มีด เลเวลเจ็ดสิบล่ะ เหมือนมันจะได้ทุกๆเลเวลสิบอะเลเวลเจ็ดสิบจะได้รองเท้าผู้ชายเนาะนี่คือสายฟรีนะ ส่วนสายไม่ฟรีเนี่ยก็จะได้เป็นสายไม่ฟรีจะได้ระเบิดนะคะ ส่วนเลเวลแปดสิบเราจะได้อะไร อันนี้ได้ฟรีเหรอ สายฟรีได้กล่องสิ้นใจ สายไม่ฟรีก็ได้กล่องสิ้นใจ แล้วก็เก้าสิบนะคะ จะได้ท่าเนาะ แล้วก็ถ้าครบเลเวลร้อยเนี่ยจะได้ชุดผู้ชายนั่นเองนะ ชุดผู้ชายเนี่ยมันจะแพงทุกรอบนะทำใจนะคะ ใครที่ชอบเล่นตัวละครผู้ชายเนาะ แต่ถ้าใครแบบเน้นเป็นสายถูกแล้วก็อยากเก็บทุกแฟชั่นก็เน้นเป็นตัวละครผู้หญิงนะคะ เพราะชุดผู้หญิงค่อนข้างถูกเนาะ ส่วนกล่องอันนี้ก็ยังคงเป็นเรือทองเหมือนเดิมนะ จะได้ตั้งแต่แบบมันเข้ามาใหม่ๆแล้วนะคะ อย่ามาถามนะคะว่าหมดเท่าไหร่ ไปหาดูคลิปเอา <laughs> กิจกรรมคลังแสงทมิฬอันนี้จริงๆแล้วอ่ะจัดมีของไม่ครบนะ แต่ว่าพอจัดมาหาตรงแรกอ่ะจัดเห็นว่าตัวเองอ่ะมีอันเนี้ยตั้งแปดร้อยยี่สิบสามอันจัดก็เลยกดแลกอันนี้ไปเรียบร้อยเลยเคียวนะคะเคียวกับระเบิดเนาะจัดไม่มีจัดกดแลกของไปแล้วเนาะต่อไปชุดโครงกระดูกคู่หลังอุ้ยมันจะหมดเวลามันจะหมดสุ่มในอีกประมาณสามสิบเอ็ดชั่วโมงเว้ยอ่ะอันนี้เอาอะไรออกดูอันนี้มีแล้วเอาออกละกันจะเอาสองอย่างนี้ออกนะบนกับล่างคิดว่าจะดวงดีไหมอุ้ยลดราคาด้วยโอ้ย <laughs> ตัวนี้ออกง่ายพี่เอาเหรอใช่เหรอตัวนี้ออกง่ายเหรอชุดผู้ชายสองทีง่ายเกินไหมอะยังไม่ได้รีวิวเลยชุดผู้ชายจะมีสี่ชิ้นนะคะจะมีส่วนหัวส่วนรองเท้ากางเกงแล้วก็อ่าส่วนเสื้อเนอะหุ้ยรองเท้าเหมือนจะน่ารักเอ้ยรองเท้าน่ารักรองเท้าน่ารักได้เฉยเดี๋ยวออกตามเลยลองดูนะรอออกเหมือนพี่ดูนะไม่จริงเอ้าแกฉันได้จริงๆชุดผู้หญิงน่าจะเหมาดูจากทรงแล้วทำใจไว้เลยนะคะทำใจไว้เลย <laughs> ผมหมดตู้เลยเหรอแล้วถ้าเอาสองชุดก็อาจจะหมดตู้ก็ได้ เพราะว่าดูจากทรงดูดิ คนเรามันจะดวงดีได้สักกี่ครั้งเชียว อ่ะได้เฉยอ่ะ เอ้า ไม่เหมา เหลือตั้งสองช่อง โอ้ตู้นี้ออกง่ายจริง ลองเอาออกเหมือนจัดดูนะคะ เผื่อจะดวงดีเหมือนจัดเนาะ กดสองทีได้ชุด อันนี้กดไปกี่ทีวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กดไปหกทีทุกคน กดไปหกทีได้ เอ้ย อย่างงี้เนี่ยสุ่มท่านี้ไม่น่าจะหมดเยอะถ้ายิงให้เกลี้ยง อุ้ยแต่จะอยากได้ท่านี้ทำไมจะไม่มีท่านี้อะ ทุกคนคิดว่าควรเอาท่าไหนอะมันเลือกได้แค่อันเดียวใช่ไหม ทุกคนโหวตดีกว่างั้นอะถ้าเกิดจะให้เอาอันด้านซ้าย ถ้ายิงให้กดหน้ายิ้ม ถ้าจะเอาท่ารถกดหน้าร้องไห้ ถ้ายิงหน้ายิ้ม ถ้ารถหน้าร้องไห้ เริ่มทุกคน อุ้ยแกนำขนาดนี้จะน่าจะได้กดท่ารถหรือเปล่าวะตอนนี้หน้ายิ้มแบบได้สิบสี่คะแนนน่ะ หน้าร้องไห้เจ็ดสิบสามคะแนนแล้วเนี่ย ถ้ารถชนะไปแปดสิบเอ็ดคะแนน ส่วนท่ายิ้มสิบหกคะแนน อ่ะโอเค งั้นเราท่ารถท่ารถเสร็จแล้วอันต่อไปเราเอาอันนี้เนาะ รอบนี้จะกดสองท่านะ ชื่อกิจกรรมท่ายิงให้เกลี้ยง แต่ไม่เอาท่าเขานะคะ เอาท่าอื่น เราจะปิดตาสุ่ม ทุกคนจะคิดว่าเราปิดตาสุ่มดีกว่าจำของที่อยู่ตรงนี้ไว้ให้ดีๆนะคะ เราจะปิดตาสุ่มห้าเพชร อ้าว ปิดตาเพื่อ โอ้โห ของเกลือนะมาก่อนแล้วสอง ของเกลือมาอีกก่อนแล้วสาม โอ้โห แพงจ้าด อุ้ย ท่านี้ร้อยสี่สิบห้าเพชรว่ะ พอได้พอได้ใช้ได้ใช้ได้ แต่สองร้อยเก้าสิบห้าเพชร เราจะได้ท่ารถไหม เหมา อันต่อไปนะคะที่เราจะทำก็คือเป็นกิจกรรมหมูเด้ง นี่กิจกรรมหมูเด้งมาแล้ว อันนี้มันจะเป็นกิจกรรมสะสมคอลเลกชันหมูเด้ง ซึ่ง login ก็จะได้หน้าโปรไฟล์หมูเด้งสวมใส่เลยนะคะ ถ้าเล่นครบห้าเกมก็จะได้หน้าหน้าโปรไฟล์ อันนี้หน้าอะไรหน้า background เมื่อกี้ login ได้หน้า background นะ แล้วก็อ่าถ้าเล่นครบห้าเกมหรือว่า Booyah โหมดทั่วไปหนึ่งอุ้ยเล่นชนะหนึ่งเกมก็ได้แล้วเนี่ย กางเกงหมูเด้งกางเกงหมูเด้งน่ารักมาก เล่นโหมดทั่วไปหรือว่า Booyah สามครั้ง เล่นโหมดทั่วไป แล้วก็ Booyah ห้าครั้งก็จะได้ ice wall โอเค งั้นเดี๋ยวเราต้องไปทำภารกิจ Booyah ห้าครั้งง่ายสุดประหยัดเวลา แล้วก็อันนี้เป็นกิจกรรม map พิเศษย่านหมูเด้ง Multiverse อ๋อยกสวนสัตว์มาไว้ในเกม Freefire เดี๋ยวจะเข้าไปดู มันเข้าไปได้ถึงวันที่สามธันวาฮะ ของหมูเด้งมีมาแค่นี้หรอ งั้นอย่างนี้ทุกคนจัดจะไปตามล่าหากางเกงหมูเด้ง <laughs> ขอไปตามล่าหากางเกงหมูเด้งก่อน เอ๊ะมันวิ่งเข้าบ้านตู้เนาะแฮ่สามตัวนะโอ้ไอ้นี่ผิวจ้าดมันนี่เขาเล่นผิวกันยังวะอุ้ยเยี่ยมมึงอุ้ยโทษโทษโทษที่เดิมน้องที่เดิม หลังบ้านหลังน้อยโอ้ยนี่คมจังวะเออฉีดยาอ๋อไม่ให้ฉีดไม่ให้ฉีดอ่าแดงเถือกเปิดแล้วมึงเปิดเก็บสามอุ้ยไอ้หัวแดงเถือกน้องเฟิร์นพี่มาและจ้าคนสวยเอ๊ะหลังหิน เอ๊ะเนินที่จอดรถอะน้องไอวอลหมูอุ้ยไอวอลไม่ทัน thank you น้อง อะไรวะหน้ามันมีรถ พี่มีสเต็ปว่ะแป๊บนึงนะตื้อตื้อตื้อแต่ดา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 แต่ดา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 แต่ โอ้ยไอวอลกูไม่มีเหรอเนี่ย ไม่มีไอวอลหรอวะทำไมต้องไม่ติด
ขอบคุณนะ
กูมีไอวอลตั้งเยอะนี่หว่าทำไมมันไม่ติดอ่ะ อืม เจ็บนั้นอะตัวนั้นอะหนักมาก เตอร์เตอร์ข้างล่างตัวหนึ่งว่ะผู้หญิง อ่ะอ่ะเตอร์ตายเหรอเตอร์หาย
ไม่ตาย
เย้ อ่า เก่ง เก่งมากแต่กูไม่ได้แอคฮัลโหล
ขอบสะพานนะพี่จัดแล้วก็ป้อม
อ๋อเห็นละเห็นละ
ไม่ใช่ป้อมอีกตัวหนึง บ้านเหลืองบ้านเหลือง
บ้านเหลืองครับพี่
พบศัตรูแล้ว
พี่จะไปตีบ้านเหลืองก่อนนะ
เมียวอลเกอร์ ดาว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 
พี่ไม่ได้ซ้ำศพ พี่เจาะไอวอล อุ้ยเจ็บอยู่นั่นน่ะประมาณห้าสิบ โอ้โหคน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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่ชุบรอยเตอร์
ชุบชุบรอยมันหมดเลย
ขอบคุณนะ
หมดหรอ ปืน มีอีกสองตัว
คิวคูลดาวน์อยู่
หมดตีหนึ่ง
อีกหนึ่งวะเนี่ย
คิวคูลดาวน์อยู่ คิวคูลดาวน์นะ
ดาว
เอ๊ะใครมันยิงทางโน้นอีก มีระเบิดปะสองตัวนะ โดนยิง น้อง
ว้ามาแล้วพี่ใช่
ไอ้วาบน็อกไอ้วาบน็อกเหลือต้นไม้
สวย
ได้งี้ดิ ไม่มีเกาะ
สวย
เยฮูแป๊บนึงนะพี่ขอช้อปปิ้งหน่อย อ้าว กำลังจะมาเก็บกุญจีไปยิง ห้าร้อยกูไม่ได้ไปเลย เฮ้ยมันมีตัววิ่งมาจากหอนาฬิกาผ่านป้อมมากำลังจะติดกำแพงแล้วแล้วเนี่ย โดนไปสี่สิบหกกำลังจะเข้ามาในโรงงานนะ โอ้ยเหี้ยปืนก็ผิดไอ้วูดแฮกเกอร์บักผีบักปอบ เอาใหม่ แขนกูจะลงที่เดิมแป๊บนึงเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าเพื่อนหลังเข้า
อยู่ตรงคอนตรงพี่เต้ นะ
คิว cooldown อยู่
ตัวนี้เป็น
ขอบคุณนะ
เจอแล้ว
เปมเปมหลังหน่อยหลังหน่อยเออสวยเปมสวยสวย
ที่เงินซื้อ item คิว cooldown อยู่
เล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นะแต่ว่าจะพูดตรงๆเลยว่าจะตาม patch ไม่ทันแล้วก็ตามแบบวิธีการเล่นของปัจจุบันนี้ไม่ทันคือแบบเจอแต่คนเก่งอ่ะแบบพลิ้วมากไวมากอาจจะเป็นเพราะว่าจัดอายุเยอะแล้วก็ได้แล้วก็เลยแบบเออตามเด็กๆไม่ทันแล้วอย่างเงี้ยเล่นช้าเล่นอะไรช้าแต่ว่าคิดว่าถ้ามาเล่นบ่อยๆก็คงจะดีขึ้นก็เดี๋ยวรอติดตามพัฒนาการการเล่นของพี่ดูนะคะว่าจะดีขึ้นจริงหรือเปล่าหรือยังไงนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะยังไงก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย